สำเร็จ เราก็จะเหมือนเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีโดยสมบูรณ์ <coughs> หมู่สามดอกมะลิขอรายงานตัวค่ะ
แล้วอย่าลืมเตรียมการแสดงรอบก่อนไฟคืนนี้ด้วยนะครับ ผมนี่เป็นไปกับคุณด้วยนะ สวยจัง
ขอบคุณค่ะ ฉันก็เพิ่งเคยเห็นคุณยิ้ม จริงๆคุณก็ยิ้มสวยเหมือนกันนะ คุณน่าจะยิ้มบ่อยๆ
ผมหมายถึงท้องฟ้าข้างหลังต่างหาก ท้องฟ้าที่พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน สวยดีนะ
คุณกลัวฉันเหรอ
เปล่า
แล้วทำไมไม่กล้ามองหน้า หรือว่าคุณกลัวตกหลุมรักฉันเหรอ
คุณเป็นพี่สะใภ้ผมนะ
ถ้าไม่ใช่ คุณจะตกหลุมรักฉันไหม
อย่าพูดเรื่องที่เป็นไปไม่ได้สิคุณ นี่คุณทำให้ผมแปลกใจจริงๆนะ ที่ตอนนี้ คุณดูเหมือนลืมเรื่องทุกอย่างที่เกิดขึ้น เรื่องหมอเมย์ เรื่องนักข่าว เรื่องคุณวลัย แล้วก็คนร้ายที่ตามตัวคุณอีก คุณดูเหมือนไม่ทุกข์ไม่ร้อนกับเรื่องพวกนี้เลย คุณนี่ทำให้ผมสับสนจริงๆนะ
คุณบอกว่าที่นี่คือเซฟเฮาส์ให้ฉันเก็บตัวอยู่ที่นี่ ฉันก็พยายามทำอย่างที่คุณบอก คุณดูภาพตรงหน้าคุณสิ ว่ามันสวยงามแค่ไหน จะมีสักกี่ครั้งในชีวิตที่ได้เห็น ฉันก็แค่อยากเก็บภาพนี้ไว้ด้วยความทรงจำดีๆก็เท่านั้น ขอเก็บเรื่องราววุ่นวายทุกอย่างพักไว้ข้างนอก จะได้ไหม อย่างน้อยก็ในเขตเต็นท์นี้